พี่น้อง ข้างในจะเป็นไล่ครับ เป็นไล่สอง เป็นไล่คาเจ็ดสองอัน เฮ็ดจากวัสดุเหลือใช้ครับ ท่อ PVC ท่อนี่ก็เป็นท่อหกหุนพี่น้อง ท่อหกหุน ไล่ข้างในนี่จะเป็นลวดมัดเหล็กครับ ลวดมัดเหล็กของเฮาธรรมดาล่ะ ตัวนี้จะเป็นโลมิเนียมครับ ตัวขอดมันนี่ ตัวนี้เป็นโลมิเนียมนะพี่น้องนะ ครับ ตัวนี้เป็นโลมิเนียมครับ ข้างในนี่เป็นลวดมัดเหล็ก ท่อ PVC ตัดออกประมาณ 7 เซนครับ ครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสวยๆ ครับ หลังจากแล้วธุระปะปัง ก็จะมาเฮ็ดอันหนึ่งให้พี่น้องเบิ่งครับ มันสิมารูปแบบใด จั่งเบิ่งนำกันครับ ว่าสิเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ลางคนก็อาจสิฮู้จัก ผู้ลางคนอาจสิบ่ฮู้จัก ผู้ใดฮู้จักก็บอกเด้อพี่น้องนะ ว่ามันหยังครับ มาเบิ่งครับ เฮ็ดจากสิ่งเหลือใช้ อันนี้คืออุปกรณ์ของเฮาครับ มีเลื่อยตัด มีคีม มีตัดครับ แล้วก็มีฝาเคียงเดิมพี่น้อง มีฝาเต็บ อันนี้ก็เคียงเดิมครับ นี่เป็นโล่บางเลยเนาะ โล่บาง นี่ก็ขวดน้ำครับ ขวดน้ำปาดฝากันออก ตัวนี้ท่อ PVC หกหุนครับ ตัดประมาณ 7-8 เซนเนี่ยพี่น้อง 6 เซน 7 เซนนะครับ ตัวนี้เป็นลวด ลวดมัดเหล็กธรรมดาครับ มาดัดเป็นตัวยูพี่น้องนะครับ นี่ก็เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งครับ ว่าสิออกมารูปแบบใดครับ จั่งมาเบิ่งกันครับ เอามาเบิ่งกันพี่น้อง ตัวนี้เป็นท่อ PVC ครับ ประมาณ 6-7 เซน ตัวนี้แผ่นโล่ครับ โล่บาง ปองเคียงเดิมครับ อันนี้เป็นลวดมัดเหล็กธรรมดาพี่น้อง มาหมายถึงจะเป็นตรงนั้น เอามาเกี่ยว เกี่ยวให้มันเป็นบ่วงครับ ให้มันเป็นฮู บ่ได้ดอกพี่น้อง อาศัยครับ มาลักษณะนี้ครับ พี่น้องว่าผมสิเฮ็ดหยัง ท่อ PVC พี่น้อง ท่อ PVC ครับ นี่ก็สิมายัดเข้านี่พี่น้อง ยัดเข้าไปในท่อ PVC นี่พี่น้อง ไล่ครับ เอาลงมานี่ สังเกตเบิ่งครับว่าแม่นหยัง ที่ดีดเลยครับ ข้างในมันจะเป็นเหล็กตัวนี้แหละพี่น้องครับ เหล็กตัวนี้ มาขัดหูนไว้ครับ ขัดหูนไว้เป็นสองไล่ จากนั้นเราก็จะเอาผ้าเทปพี่น้อง นี่คือจั่งผ้าเทปตัวนี้ครับ มามัดไว้พี่น้อง เขียนแล้วแต่สิมัด แล้วแต่สิเฮ็ดน้อยเฮ็ดหลายครับ ที่ต้องการ รอบหนึ่งสองรอบเลยครับ เห็นบ่พี่น้อง มันสิออกมาลักษณะนี้ครับ จะมีไล่ มีไล่ข้างในครับ ไล่พี่น้อง ล็อกคล้ายๆ กันครับ บั้งลันใส่ปลาไหลครับ พี่น้องว่าสิเฮ็ดบั้งลันใส่ปลาไหลจะเป็นหยัง ข้างหลังนี่เป็นฮูพี่น้อง ฮูครับ เพื่อเอาตัวนี้ ตัวฝานี่ มาอัดดากปั๊บ อัดดากมันนี่พี่น้องครับ ตัวนี้เจาะฮูนะพี่น้องนะ เจาะฮูครับ ให้มันไม่มีปล่อง มาลักษณะนี้ครับ ออกมาแล้วพี่น้อง เรียบร้อยครับ อันหนึ่ง เรียบร้อยครับ อันนี้จะเป็นไล่ขาเจ็ด เป็นไล่ขาเจ็ดครับ อันนี้จะจ่งป่อง ตั้งแต่เบิ่งนำกันพี่น้อง ติดตามไปเรื่อยๆ ว่าสิเป็นหยังเด้อพี่น้องเด้อครับ สิเป็นหยังพี่น้องว่า บ่ยาว สั้นๆ ครับ แต่ว่าถ้าเป็นบั้งลั่นสิยาวกว่านี้พี่น้อง ประมาณ 50 เมตร 50 เซนนะพี่น้องเด้อครับ บั้งลั่น อันนี้จะเป็นหยังพี่น้องว่า เฮ็ดไปเรื่อยครับ ก็ติดตามเบิ่งว่าจะเป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดไปเรื่อยครับ เฮ็ดจนแล้วล่ะ ประมาณ 20-30 บั้งนี่แหละครับ มันเสียเป็นร้อยก็บ่จักครับพี่น้อง อีกอันหนึ่ง เฮ็ดแบบเดียวกันครับ แบบเดียวกัน คือเก่าล่ะครับ มาขดคือเก่าล่ะครับพี่น้อง ขดแบบเดียวเลยนะครับ ขดเป็นฮูคือเก่าล่ะครับ ก็ว่ามันดิ้นได้พี่น้อง มันตีงได้ครับ ใส่เก่าเลยพี่น้อง ก็จะเป็นไล่เก่าล่ะครับ ผ้าเทปตัวนี้หมุนมาเขียนไว้เก่าล่ะ นี่แหละ เขียนไว้ให้แน่นๆ ครับ เขียนสองรอบสามรอบก็ได้ ครับว่ามันอยู่ล่ะครับ มันจะเป็นไล่คือเก่าล่ะครับ ไล่ขาเจ็ด หักต้นออก ตัวนี้เอาบั้งน้ำนี่พี่น้อง น้ำขวดมันก็เป็นกันได้ครับ แค่กันเลย ออกมาลักษณะนี้ครับ ตัวนี้ขวดน้ำ ขวดน้ำเดิมนี่ ข้างหลังสิปาดพี่น้อง ปาด ป่องเอาออกครับ เอาออกป่องนี่ ออกป่องนี่ ออกป่องนี่ครับ อะไรก็ถอดออกก็ได้ครับ ถอดออก เที่ยวครับ นี่ก็ได้ครับ แต่ว่าตัวนี้มันใหญ่แล้วมันไปยากมายากครับ มันต้องใส่ถุงปุ๋ย ใส่ถุงใหญ่ๆ ไปครับ แต่ว่าถ้าจังซี่นี่ ใส่ถุงยามไปเลยพี่น้อง ใส่ยามไปครับ คือบั้งไฟเนาะ มันสิเป็นบั้งไฟแต่พี่น้อง บั้งไฟน้อย เอา เจ้าติดตามกันว่าจะเป็นหยังเด้อพี่น้องนะครับ ก็เฮ็ดไปเรื่อยจนแล้ว จะเบิ่งกันครับอันเนี้ย ของแท้ครับ ครับพี่น้อง เฮ็ดไปมาเหลืออยู่สองหลังพี่น้อง คือเก่าเหรอครับ เดี๋ยวฝีมือจังหน่อยครับ งอเข้าให้มันขมพอดี อยู่ลักษณะนี้เลยครับพี่น้องนะ ลักษณะของมันอยู่ครับ เฮ็ดของมันดีครับ หักลงจักหน่อย ลักษณะของมันอยู่ดีออกตัวนี้เนาะ ถ้ามันเบิ่งว่ามันพอดี เอาเทปมาพันไว้ครับ แล้วดึงเทปไปดึงแน่นๆ พี่น้องครับ ดึงอยู่ว่ามันยืด ถ้าดึงบ่ยืดเนี่ยมันจะหลวมพี่น้อง มันจะบ่เป็นเนื้อเดียวกันครับ ดึงเทปต้องดึงให้มันเป็นเนื้อเดียวกันเลย แทบจะเป็นฮอยต่อครับ ถ้าบ่ดึงเนี่ยนี่มันจะเป็นบักพี่น้อง มันสิบ่เชื่อมด้วยกันครับ ของมันพี่น้อง อันสุดท้ายครับ ตัวนี้มันยาว เราจะบ่คากันครับ เอาตัวนี้ ตัวนี้สั้น ตัวนี้ยาว นี่บอกพี่น้อง คากันครับ เป็นน้ำซองน้ำครับ เรียบร้อยเนาะ ตัวนี้ไว้สำหรับตัดเทเอาครับ ปิดไว้ ปิดดากไว้ เทเอาครับ เอาไปเบิ่งไกลๆ นี่พี่น้อง เคียงไม้เคียงมือเต็มเลยพี่น้องเอ้ยครับ เอามีดเอาเผิง จะอยู่ลักษณะนี้แหละครับ จะมีไล่ขาเช็ด ไล่ครับ มีสวนครับ เป็นฮูซอสแวสวนครับพี่น้อง เป็นฮูอยู่ทางหลังครับ เพื่อว่าให้มันเห็นทางออกพี่น้อง มันก็ได้เข้าไปครับ จั่งคอยติดตามเบิ่งกันพี่น้องว่ามีหยังครับ ช่วยและกดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องเบิ่งนำว่า ถามพี่น้องเบิ่งนำว่าแม่นหยัง ผู้บ่รู้จัก ให้แต่พี่น้องเพิ่นรู้จักเด้อพี่น้องเด้อ ให้เพิ่นตอบมาว่า เม้นมาว่าแม่นหยังครับ เม้นพากันเม้นเข้าเบิ่งว่าแม่นหยังครับ ผู้ใดรู้จักก็เม้นเข้ามาพี่น้อง แชร์ไปให้พี่น้องเบิ่งนำว่า ผู้บ่รู้จักว่า ถามพี่ถามน้องเบิ่งว่ามันแม่นหยังว่าซั่นว่า ไปถามลองเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดหยังว่าซั่น ถ้ารู้จักแล้วก็เม้นเข้ามาบอกครับ จั่งคอยติดตามไปเบิ่งว่าสิเป็นหยังเด้อพี่น้องเด้อ เอา เรียบร้อยก็ฮอดเวลาใส่ก็สิ จะน้องก็สิไปใส่ครับ วันนี้ก็สิลาพี่น้องไปก่อน เอา คอยลุ้นกันพี่น้อง แล้วมื้อนี้ก็สวัสดีครับ